จะเอาไหมอะครับน้องๆเอาไม่นะ ไม่สนใจแล้ว
ยังไม่ล้างหน้าด้วย
ไม่ทันแล้วนะครับทุกอย่างมันไม่ทันแล้วนะครับเก็บต้นไม้ก่อนโอ้โหไม่ทันแล้วอ่ะ แล้วใครมาครับใครมาอ๋อใช่อ๋อ ใครมาผมไม่ได้ดูเลยนะใครมาเนี่ยใครๆก็มาก็ทักทายกันหน่อยนะครับน้องๆใช่อ๋อ
เจอกัน
เอ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อน
เจอกันเจอกัน
เมื่อกี้ผมพูดไอ้จริงๆพูดเล่นนะเมื่อกี้ในช่องเขานี่คือเราไปเอาช่องไปเอาอะไรว่าไปโหลดตัวละครเขามายังจะปากดีอีกนะ <laughs> หลอกนะอุ้ย อันนี้
โดนแกง
ผมจำได้คนไหนเดี๋ยวนะหาก่อนนะคนไหนตัวคุณบาวนี่
โดนแกง
แต่เขาทำตัวละครสวยจริงเนี่ยน้องกิฟบ้านน้องกิฟก็สวยนะครับ
แล้วดูหน้าดิ หน้านางแบบหนักกว่าฉันอีกอะ
ระดับนี้สร้างว่าระดับนี้นี่คือแบบว่าระดับ global ยังต้องแบบร้องไห้ครับ ยอมทีนี่ฮะได้ผมกลับคืนมาแล้ว
ให้มาสตรีมซิมไม่มา
เมื่อกี้มันคือผมหรือเปล่าผมไปเลือกพื้นเฉยเลยว่ะกิฟก็บอกผมอยู่บ้า
นางยังไม่รู้เพราะว่านี่ปิดไมค์ตัวเอง
เครียดว่ะหงุดหงิดว่ะอยากติดซิมว่ะ เรียนชิบหายเราจะทำกิจการนะครับกิจการของโจ๊กเกอร์
ถ้านางรู้นาง
<laughs> พี่จิตใจแน่นอน
ด่าฉันแน่เลยแก
<laughs> เฮ้ยคนนี้ไงคนนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่คุณบาง <laughs> ได้เวลาแล้วภารกิจพิชิตใจหรอ make fun of noob อะนี่เราจะไม่ซ้ำเติมคนที่เล่นเกมกากนะครับ make fun of noob ครับ ได้หรอ
ปิดแล้วนะปิดแล้วนะ
พี่เมย์เขา stream อะไรจะเสร็จวะอย่างชอบเลยผู้นำ
หนีก่อน
Wild Rift อะอย่างชอบผู้นำ Wild Rift เลยสามบทบาทดีมากพี่คือยังไงอะอะไรคือสามบทบาทวะ
คุณเอาไมรีบ
พี่เมย์เมื่อไหร่จะ stream เสร็จวะเขาไปดู stream พี่เมย์ได้ปะวะ <laughs> เอาเฮ้ยเอาใช่เหรอ เอา
นางรู้แล้วนางรู้ตัวออกก่อนแล้ว
แล้วพี่เมย์เอาอีกแล้ว <laughs> สวัสดีคนดูทุกคนนะครับผมนะหลบอันแล้ว